6 ตัว 6 ชนิดไม่ใช่เหรอ มันคือ6 ชนิดมันมีเหยี่ยวอะไรบ้างอะ
แต่ก็น่ากลัวค่ะ
โอ้ขึ้นเนินสูงอะเนาะ
เอ้ย
ขึ้นบนภูเขาอะนะ
ไปชมวิวภูเขาเหรอ
นี่ไงมันเป็นภูเขาเนี่ยผ่านสวนยางขึ้นไปเนี่ย
นอนซ้ายมั้งคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอีกแล้ว นอนแล้ว ไม่อยากอ้วก ไม่อยากอ้วกขอนอนแล้วแม่จ๋าตอนขอนอนแล้วนะไม่อยากอ้วกเพราะว่ามันบอกว่ามี เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นอนแล้วน้องจ๋า เร็ว อยากอ้วก
ซื้อไอติมแล้วเรามาถึงอ่ะอ๋อนี่มีเขาขายไอติมด้วยนะเนี่ยตัวเองซื้อรสอะไรไอศกรีมอ่ะ
กินรถ ข้าวหลอกินรถกินที่คอน
ตอน10 บาทครับ
ทอน10 บาท
ตอนอยู่ใต้ฝาเปิด
ด้วยไม่ติด
ฮะ ซื้ออะไรของตัวเองไหนดูดิโอโทษนะ ฮะโอโทษซื้ออะไร
Open for me boy
มันคืออะไรนะ
Sigma boy
ซิกมาบอยอีกละ
นี่ครับซิโค
เดี๋ยวหักหรอก
I cannot open the bubble.
กินดีๆนะกินดีๆนะดูทำกินนะดู acting เยอะ
เดี๋ยวใกล้ๆมือฟาดไป
เห็นตกกระปรกเดี๋ยวใกล้ๆมือแม่อะไรก็โดนหรอก
แถวนี้ก็มีทะเลเพราะว่าได้ยินเสียงทะเล
เพลงดีนะเนี่ย
ร้อน
ฮะเพลงเพราะจังเลยอ่ะนี่มาดูนกเหยี่ยวแล้วมากินไอติมเนี่ย
เป็นเพราะแต่ว่าร้อน
ฮะ
เหยี่ยวยังไม่มีเหยี่ยวต้องเดือนกันยาตุลา
อ๋อนี่เหยี่ยวยังไม่มี เหยี่ยวจะมีฤดูไหนอะครับ
ต้องเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาของทุกปี
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีเหยี่ยว เป็นจุดชมวิว
ครับ
ครับ
ขึ้นมาชมวิวชมทิวทัศน์อะไรก่อน
อ่าฮะ
อีกเดือนฟ้าก็มาแล้ว
อ๋ออีกเดือนกว่าๆก็มาแล้ว
กรกฎา สิงหากันยา วันที่10 กันยานี่จะเริ่มมีมาแล้ว
ดูนกเหยี่ยว นี่โอโซนมาดูป้ายนิทรรศการได้ก่อนมา
เห็นแล้ว
เห็นยังไปดูที่มันมีนกเหยี่ยวอะไรบ้าง
นกเหยี่ยวทุกชนิด
จู่ๆฝนตกเหรอ ไปดูไปดูไปดูพาไปดูหน่อยดิ ลูกพี่ พาไปเดินดูป้ายนิทรรศการหน่อย ดูดิทำ นู่น ไปดูป้ายนิทรรศการได้หน่อยไป กินไอติมกันอย่างเดียวเลย
กินรสอะไรอ่ะ ไม่ดี ขอลองกินกับอันนี้ได้ไหมไม่ได้
เหมือนกันแหละตัวเองก็กินไปแล้ว
มันคือรสชาติอะไรไง มันเหมือนกันนี่เมื่อกี้ตัวเองก็ซื้อมาแบบ กระปุกนั่นแล้ว
อุ้ย เจ็บนิ้ว
อันแบบตักเลยพี่องศา
เขาบอกว่าค่อยไปทิ้งข้างล่างได้
เอากินได้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูป้ายนิทรรศการหน่อย นี่ป้ายนิทรรศการสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะโทนเนี่ย เราไปทำเขาภูว่าไปหาเพื่อน
ไม่อยากไปเอง
เดี๋ยวเราไปตามป้ายนิทรรศการนี้แล้วกันเนี่ยเห็นไหม
ไม่ไปหาเพื่อนไม่อยากไปเพื่อนใครอ่ะ
อ๋อ
ทำไมนกเหยี่ยวมันไม่มาตอนช่วงนี้อ่ะ มันหายไปไหนอ่ะ
ตอนนี้มันเป็นหน้ามรสุม คุณลุงก็บอกแล้วว่าเป็นหน้ามรสุมช่วงนี้ลมมันแรง
เดี๋ยวไม่มา
เดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้าเดี๋ยวก็เข้ามา
แล้วนกเหยี่ยวมันอยู่ไหนอ่ะ
นกเหยี่ยวอยู่ในทะเล อยู่ที่ภูเขาในทะเลไงนกเหยี่ยว ตอนที่มันไม่อยู่ตอนนี้ไง
นี่มันอยู่ที่
มันอาจจะอยู่ที่ภูเขาตรงไหนสักที่นึงอ่ะ แล้วเดี๋ยวพอถึงฤดูกาลเดี๋ยวมันก็มา โอเคไหมอ่ะดูป้ายนิทรรศการไปก่อนเนาะ มีเหยี่ยวอะไรบ้างเอ่ย
ในภูเขา
อันไหนเหยี่ยวภูเขา
นี่มั้ง
ตัวเองเอาขยะไปทิ้งไว้หลังรถก่อนก็ได้ ไม่มีถังขยะ ตัวเองนั่งทำอะไรเนี่ย
นั่ง
คอยผีเสื้อให้มา กินน้ำหวานที่ดอกไม้ที่มือเหรอ
รู้ไหมไม่เห็นมีน้ำหวานเลย
ก็มีอยู่แต่มันไม่มา ตัวเองก็เดินตามไปหาผีเสื้อดู ไม่เจอเหยี่ยวก็ถ่ายผีเสื้อมาแทน ผีเสื้อสวยนะพ่อเห็นเมื่อกี้ปีกเขียวปิดเลยตัวนั้นนะตัวใหญ่ด้วย
เนี่ยมันเหยียบทะเล
โอ้โหบัง
เร็วๆจนอยากเล่นต่อแล้ว
โอ้เจ็บ เจ็บ
ลงได้ไหมล่ะ ระวังระวังระวัง
พ่อมารอตรงนี้หน่อย
ลงมาเลย นี่ชายหาดที่ไหนเนี่ย ฮะ โอ้โห ดูดิ เปิดวิวมาก็สุดเจ๋งแล้วเนี่ยชายหาดเนี่ย
ฉันอยากให้ลงไปตรงน้ำ ไม่อยากกับตัวเปียก
ที่ไหน
ไม่อยากกับตัวเปียกโซน
ไม่อยากจะตัวเปียก และตอนนี้นี่เปิดวิวมาโอ้โหสุดอลังการมากเลยเนี่ยดูดิ วิวทิวทัศน์นี่อลังการนะเนี่ย ตัวเองอยากเล่นทรายเลยที่ท่า มีน้ำหลังรถล้างมือได้อยู่
เอ๊ะคือทรายติดมือติดอันนั้นเหรอ
ใช่ทรายติดมือเดี๋ยวต้องไปล้างไง ว้าวเปิดวิวมาอลังการมากเลยข้างหลังเนี่ย
ทำไมต้นนี้มันต้องมีหนามอ่ะ
มันต้องมีหนามเพื่อป้องกันศัตรูไงที่จะมาทำร้ายมันนะ มันคือต้นเตยทะเลแล้ว นั่นแหละใบมันนะ มีหนาม
แค่เอามีดไปแทงก็พังแล้ว
ฮะ
แค่เอามีดไปแทงก็นั่นแล้ว
อืม มันคือต้นอะไรนะ
กระบองเพชร
ต้นสับปะรดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เพราะว่าต้นสับปะรดนั่นนะ ดูดิต้นมันดิ
ทำไมที่นี่มีแต่รองเท้า
เจ๋งอะ เรื่องร้อนอ่ะร้อนอยู่แล้วล่ะเข้าใจยัง
ทรายมันร้อน
ที่ทรายมันร้อนอ่ะมันร้อนอยู่แล้วล่ะเพราะตัวเองอ่ะ จะมาเล่นทะเลตอนเที่ยงวันแบบนี้มันก็ไม่ไหวดิเนี่ยมาแล้วนี่แดดนี่ แดดมาแล้วนี่ดูดิดูดิ แดดวิ่งมาแล้วนะเห็นยัง
แต่มันยังไม่ถึง
นี่ไง ก้อนเมฆอ่ะดูดิ เที่ยงก็ร้อนสิ อยากจะมาเล่นหาดทรายตอนเที่ยงก็ร้อนดิหาดทรายนี่ส่วนตัวนะคนเดียวเลยดูดิ ที่ไหนเนี่ย ฮะ ที่ไหนเนี่ย
คนไม่บอก
ที่ไหนไม่บอก
อ่าวไทย
ปล่อยเป็นปริศนาไปใช่ไหม
ที่อ่าวไทย
ที่ไหนนะ
อ่าวไทยเหรอ
อ่าวไทยโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยเรามาถึงอ่าวไทยเลยเหรอเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกับทะเลอะไรก็ไม่รู้
ไปเดินดูเรือถึงไปเดินดูเรือตรงนู้นดีกว่าไหม
ทะเลบ้าอะไรก็ไม่รู้อันนี้เนี่ย
ฮะ
วันนี้คือทะเลอะไรก็ไม่
เขาเรียกว่าทะเลอ่าวไทยอ่าวไทยที่บางเบิด
ที่บาโบ ที่บาโบเหรอ เล่นขุดหลุมกัน
ร้อนมากเลย
ร้อนมาก
ก็ตัวเองอยากจะมาเที่ยวทะเลตอนเที่ยงก็ร้อนสิ
ไป
ไปขึ้นทางเดิม ไป นิ่งๆไว้แม่ลองมือไว้ ถนนสวยไหมล่ะ สีสวยไหมอ่ะ
โอ้ยน้องชายเอาเธอ
นู่นตรงนี้สวยนะเนี่ย
องศาช่วยอยู่เฉยๆได้ไหม
ถนนเลียบชายทะเลเหรอ
พอละ ให้แม่ถือดีกว่า
ฮะ
เอาละให้แม่ถือ
ทำไมอ่ะ
ของเล่นนะ
ตัวเองดูไว้ดิ
จะเอาของ
โชว์กับกล้องก่อนเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
ผู้เสฉวน
ใกล้เกินไปใกล้เกิน
ผู้เสฉวน
นี่มันขาดน้ำเนี่ยมันตายหรือเปล่าเนี่ย
พอนั่งไปแล้ว
โอ้ยนักอนุรักษ์ธรรมชาติ ทำไมชอบมาที่นี่จังเลย ฮะ ทำไมชอบมาที่นี่จังเลย นุ่นใครอ่ะ ลูกพี่
ฮะ
ถามหน่อยดิทำไมชอบมาที่นี่จังเลยอ่ะ
ก็มันชอบไง
ฮะ
มันชอบ
โอโซนชอบ ไหนอธิบายก่อนที่ว่าชอบยังไง
ใช่ เพราะว่ามันไม่มีลิง
ฮะ
มันไม่มีลิง
บอกหน่อยที่ว่าชอบยังไงอธิบายให้พ่อฟังหน่อย
เพราะว่าที่นี่ไม่มีลิงแต่ว่าที่บ้านย่ามีลิง
ไม่มีลิง อ๋อเรื่องลิงใช่ไหม
ใช่
ปัญหาคือลิง
ไม่ต้องพูดมากหรอก
ทะเลก็สวยไหมล่ะ
สวยจัดเลย โอ้ย มีเกาะกลางทะเลด้วย พ่อ
ครับ
ดูนี่
มันคืออะไรอ่ะธรณีวิทยาหรือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกหรือเปล่า
นี่คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ยังเด็กอยู่ที่นู่นมันเดินอยู่ข้างล่างตัวเอง
อะไร
นู่นนู่น
ตัวเองไม่กลัวแล้วเหรอ
นู่น
โอโซน
ตัวนู้น
โซนไม่กลัวแล้วเหรอ
นี่ตัวนี้
ไม่กลัวปูเสฉวนแล้วเหรอ
นี่ตัวนี้ใกล้ขึ้นมา
ครั้งที่แล้วเห็นร้อง
ต้องหยิบข้างบน หัวมันแล้วมาใส่ได้
ควายออกลูก
ต้องหยิบข้างบน
โซน
หัวแบบหยิบตรงนี้ไอ้ตัวแหลมๆตรงนี้
ไม่กลัวแล้วเหรอ
ก็ใส่ แต่ให้ตัวต้องหาตัวม้วน
ทะเลที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรที่ไหนอ่ะ
นี่
แหมสนุกกันใหญ
ต้องเอาห่มู อยู่ใกล้มือตัวเอง
ได้กี่ อะไรชน ได้กี่ตัวแล้วพี่จ๋า
ขนลุก
คนลุกพี่จ๋าได้เยอะยัง โชว์กับกล้องหน่อยมันคืออะไรเอ่ย
ปูเสฉวนที่เข้าไปเลย
เอาแล้วหนูขุดมาแล้วหนูไปคว่ำตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ให้ปูเสฉวน
บอกกับดักเหรอ
นี่ปูเสฉวนให้มันเข้าไปพ่อดู
ไอ้นั่นขยะเราต้องเอาไปทิ้ง
แล้วทำไมพ่อไม่ฝากกับแม่ไว้อะกล้อง
มันคือโฟม
พ่อฝาก
มันคือพลาสติก
กล้องไว้กับแม่
อะไรนะ
ฝากกล้องไว้กับแม่สิ
โอเคได้
ฝากไว้กับ
พลาสติกสมควรที่จะทิ้งทะเลไหม
พี่พ่อ ให้มันหนักทำไมมันจะได้
ไม่ได้ไม่ได้พลาสติกเดี๋ยวมันลอยลงไปในทะเล
ไม่ว่ามัน
เราต้องเอาไปทิ้งถังขยะหรือไปฝากไว้กับแม่ก่อน มันเป็นอันตรายเป็นมลพิษต่อทะเลนะ ถุงพลาสติกนะที่มันเกี่ยวกับพลาสติกนะเอาไปทิ้ง
พ่อไปเดี๋ยวหนูจะฝาก ก็ทำเป็นรูแล้วเอาไปสวยๆเลย
ได้ก็ตัวเองก็ทำเหมือนเดิมดิ
พ่อก็ช่วยสิ
อะไรนะ
ไปข้างนอกตรงนู้นกัน
ไปตรงนู้นน่ะ ตรงไหนอะ
นู่นไง
แล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ย สวยเหรอ ว้าวชอบเลยที่ท่า
แม่หนูใหญ่ ลูกมันใหญ่มาก สนุก
ครับ
คะ
ครับ
คะ
สนุกยังไงอธิบายฟังหน่อย
ไม่รู้
ไม่รู้ นี่มากี่ครั้งแล้วเนี่ย
หนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอจริงดิ
ไม่เคยมา
ไม่เคยมาเลยเหรอ นี่ครั้งแรกเหรอ ว้าวแล้วเป็นยังไงบ้างทะเลที่นี่
ไม่สวย
อ่ะ
สวย
อ้าวสวยบ้างไม่สวยบ้างยังไงกันแน่เนี่ยคนหลายใจนะเราอะ
ก็ สวย
สวยเหรอ นี่ครั้งแรกเหรอ แน่ใจ
น่าใจ
ตัวเองนี่มั่วตัวไปทั่วเลยนะ